เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Total War Napoleon กันนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำสงครามหน้ากระดานจัดแถวพร้อมเล็งยิงกันนะฮะแม่ช่องเราก็เล่น Total War มาเยอะ ถ้าไม่เล่น Total War Napoleon เนี่ยมันก็ดูจะขาดขาดไปใช่ไหมล่ะ เราก็เลยมาเติมเต็มซะหน่อยนะครับ โอเค การมาในวันนี้ของเราเนี่ยเราก็จะมาจัดแคมเปญกันครับ แคมเปญในวันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นสงครามคาบสมุทรครับผม สงครามคาบสมุทรไอบีเรีย ซึ่งจุดเริ่มต้นของสงครามมันมีอยู่แว่ฝรั่งเศสลุกลานโปรตุเกสก่อนเลย รบกันไปรบกันมา ปรากฏว่าฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยเป็นฝ่ายชนะไปนะฮะ หลังจากนั้นได้ไม่นานฝรั่งเศสก็บุกสเปนต่อ อาศัยจังหวะที่สเปนเนี่ยกำลังเกิดปัญหาภายในนะครับ เกือบจะเกิดสงครามกลางเมืองก็ว่าได้ สเปนโดนฝรั่งเศสบุกก่อนนะครับ ก็นั่นแหละฮะ รบกันไปรบกันมา ผลแพ้ชนะเนี่ยก็ยังไม่ค่อยรู้ขาดนะครับ เพราะว่ามีเมืองสเปนเนี่ยยังเหลือรอดอยู่บางส่วนนะครับผม ส่วนอังกฤษเนี่ยเดิมทีไม่ชอบฝรั่งเศสอยู่แล้วก็เลยยื่นมือเข้าช่วยสงครามครั้งนี้ โดยอยู่ฝ่ายของสเปนและโปรตุเกสนะครับรวมตัวกันเป็นพันธมิตรนะครับลุมไอ้ฝรั่งเศสชาติเดียวเลย อังกฤษเนี่ยส่งบุคคลสำคัญคนหนึ่งไป คนนี้ทุกคนรู้จักดีฮะ เขาคือเซอร์อาร์เธอร์วอลเลสลีย์หรือเดยุคแห่งเวลลิงตันนั่นแหละครับ คนนั้นแหละ คนที่มีชื่อเดียวกันกับไอ้ขนมปังกลมๆ ใส่เนื้อตรงกลางที่เป็น medium rare <laughs> นึกถึงอันนี้ทีไรเนี่ยต้องนึกถึงไอ้ขนมปังนั่นทุกทีเลยนะครับ ก็อังกฤษเนี่ยส่งคนนี้ไปนะครับ ไปปักหลักตั้งฐานมั่นอยู่ตรงข้างๆกับลิสบอนเมืองหลวงโปรตุเกสนะครับ เพื่อรอจังหวะในการตอบโต้ผู้ฝรั่งเศสนะครับผม ส่วนตอนจบของสงครามครั้งนี้ก็คือฝรั่งเศสเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับ ถ้าฝรั่งเศสชนะเนี่ยหูอำนาจทางทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะ มันจะมีแบบเหนือมากเลยนะ โอเคก็นี่คือคร่าวๆของสงครามคาบสมุทรนะครับ ถามว่ามีอะไรมากกว่านี้หรือเปล่าจริงๆ มันก็มีเยอะมากเลยครับ คุณผู้ชมก็ลองไปหาอ่านใน Google เอาละกันนะครับ ส่วนวันนี้เรามาดู gameplay ดีกว่าครับว่า gameplay เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง เราอยู่ฝ่ายอังกฤษอยู่แล้วนะครับลุย
It is 1811 and the war in the Spanish peninsula has been raging for over 2 years,
เอาละครับ ตอนนี้เราเข้า สู่สมรภูมิกันแล้วเรียบร้อย เรามีที่มั่นอยู่ตรงช่องแคบยิบรอต้านั่นคือนิคม
with mixed fortunes and heavy casualties for both sides.
เก่าของเรา ส่วนที่เหลือในแผ่นดินนี้เนี่ย ฝรั่งเศสปกครองไปแล้วกว่า
Following the withdrawal from the Madrid area of the combined armies of Great Britain, Portugal and Spain
90% ครับโอ้โหพระเจ้าน่ากลัวชะมัดเลย แล้วก็จะ มีโปรตุเกสสเปนลอหองและแหงอยู่ตามจุด
after the Battle of Talavera in July 1809, a costly stalemate for the Allies,
ต่างๆนะ คือภารกิจเนี้ยเราเน้นการปลดปล่อยครับยึดปุ๊บเนี่ยถ้ามีฟังก์ชัน
Viscount Wellington retreated into Portugal and consolidated his forces,
ปลดปล่อยมาเราก็ ปลดปล่อยให้เป็นเอกราชของสเปนต่อไป
also authorizing the construction of a series of connected forts and earthworks,
เลย ตรงโปรตุเกสครับเมืองหลวงลิสบอนเรามีกองทัพของอาร์เธอร์ วอลเลสลีย์
the lines of Torres Vedras.
ปักหลักอยู่ เราต้องสร้างที่มั่นตามประวัติศาสตร์ก่อนตรงจุดนี้
Now, Napoleon's Armée d'Espagne,
แล้วค่อยเดินตาม แผน 1 2 3 4 นะครับ
led by Marshal Massena, has invaded Portugal once again.
ตามนั้นเลย อ่ะเราเดินแคมเปญดีกว่าครับมา ภารกิจบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำการยึดโคอิมบราตรงจุดนี้ ตามนั้นเดี๋ยวขอเช็คกองทัพก่อนละกันเรามี นี่ด้วย spy
How may I be of service?
ไปสืบดิ ไปสืบแถวๆนี้ก็ได้เนี่ ย
Stealth is my cloak.
อันนี้ใครเนี่ยอ๋อเป็นนักปลุกระดมนะครับเราจะไปสร้างความก่อกวนในเมืองเข้าไว้ แล้วก็มีหนึ่งกองทัพเป็นกองทัพของวิลเลียมคาเบเลสฟอร์ดนะครับเราจะเอาไปยึดเมืองฝรั่งเศสเลย แล้วก็ปลดปล่อยให้เป็นเมืองของสเปนตามประวัติศาสตร์ไปนะครับนี่คือช่องแคบยิบรอต้ากับเมืองยิบรอต้าเรามีกองเรือ
To disembark an army or character onto land.
อยู่ ไม่ใช่เนลสันคุมนะครับเป็นใครเนี่ย โอ้โหเป็นอาร์เธอร์เล็กนะครับเราจะเอาเขาเข้าอู่ก่อนละกันกองเรือเราเล็กไปหน่อยครับไม่ชินกับหน้าน้ำนี้
Your Majesty.
มันไม่ใช่ช่องแคบอังกฤษไงเราจะเดินเรือมั่วไม่ได้โดนยิงจมนะครับ
Stealth is
นายทหารที่เมืองนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับตัง 2,000 เราเก็บเอาไว้ดีกว่าเผื่อสร้างทหารที่แนวหน้านะครับ มาอาเธอร์ ไปยึดเลยครับตอนนี้เนี่ยฝรั่งเศสยังไม่ไหวตัวนะครับว่าอังกฤษส่งกองทัพใหญ่มาแล้ว เขายังไม่ไหวตัวเลยถ้าเรายึดเมืองปุ๊บเนี่ยมันต้องไหวตัวแน่นอนแล้วก็สร้างกองทัพมาสู้กับเรานะครับนี่แค่ต้นเกมมาแล้วในศึกนี้เราก็ต้องสู้เองนะครับตามธรรมเนียม เอาละครับเราเข้าสู่สมรภูมิกันแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขอจัดกองทัพก่อนละกันคิดถึง interface นี้จริงๆเลยอ่ะกองปืนใหญ่จัดแถวนี่เลยตรงกลางพื้นที่ในการยิงเหมาะเจาะมากถอยหลังมานิดนึงก็ได้วางปืนใหญ่แล้วก็แนวขวาเราเนี่ยจะเป็นกองทหารอังกฤษนะครับ แนวขวาอังกฤษกองซ้ายเราจะประกอบไปด้วยพวกโปรตุเกสนะครับนี่เลยประจำที่รอรับคำสั่งนะ แล้วก็ทหารม้าเนี่ยเราจะเอาไว้แนวหลังก่อนแบ่งเป็นซ้ายและขวา แนวนี้นะเพื่อนอาร์เธอร์บอเลสลี่นายต้องตรงกลางบัญชาการกองทัพไปกาดดากูลซ้อนไป Light Foot ของเรานะครับอันนี้เดี๋ยวจะเอาไว้สู้ทางแนวขวาดีกว่าดูทรงน่าจะน่ากลัวแนวซ้ายนะแล้วก็สตาร์ทเกมเลย ปืนใหญ่เตรียมพร้อมไหมเนี่ย ถ้าเจอใครก็ยิงได้เลย ไปแล้ว เสียงคำรามปืนใหญ่มันน่ากลัวชะมัด มีปืนใหญ่ยิงแตกอากาศด้วยนะครับของเรา โอเคบรรจุศูนย์ใหม่สโตกเข้าไป เอาให้เรียบร้อย ปืนใหญ่แบบ artillery จุดนี้จะบรรจุเร็วกว่าเจ้า howitzer นะครับ อีกชุดหนึ่งละ เยี่ยมมาก ต้องมีล้อเนี่ยต้องมีล้อคอยลาก โอ้ยข้าศึกแดงเลย บรรจุยิง ไปแล้ว แต่การใส่พวกเขาไปเรื่อยยิงใส่กองประจำการฝรั่งเศสเลยนะทางขวามือ แก๊งปืนใหญ่เรา นี่ยิงโหลดหลายชุดเร็วมากอะ่ะ กลับขวากลับขวา สวยกลับขวายิงต่อไปเรื่อยๆอังกฤษตรงชุดนี้ต้องปะทะก่อนแน่เลยว่ะจัดแถวรอรับการมาก่อนเร็วๆเข้าวิ่ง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  โปรตุเกส ขยายแนวรบ วิ่งมาหาเราแบบไม่กลัวตายเลยเว้ย ปืนใหญ่บรรจุศูนย์ยิงกระจายรอมันเข้ามาแล้วก็อัดใส่หน้ามันเลยมาแล้วรอคำสั่งก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิงโอ้ไม่ทันแล้วครับยิงก่อนแล้ว ใจร้อนจริงเลยเนี่ย ยิงใส่ทหารมาด้วยแจ๋ว reload reload เขาเข้าแถวรอรับความตายจากเราอยู่ มีม้าวิ่งหลงสมรภูมิมา ยิงต่อไปเพื่อน แนวขวาเรายิงต่อเนื่องนะครับต่างจากแนวอื่น โปรตุเกสเป็นไงปะทะยัง เอาแล้วเหมือนกันเหรอ ปืนใหญ่กองหน้าเนี่ย สาดกระสุนกระจายใส่มันเลย นั่นแหละ วิ่งเข้ามาสิวิ่งเข้ามาสิ โอ้โหล้มเป็นแถวงานนี้น่ากลัวมาก ข้าศึกถอยทัพอย่างไวเลยครับ <laughs> เอาแล้วโปรตุเกสแนวซ้ายมีปัญหาทหารม้าวิ่งไล่เลย ไล่เลยครับปืนใหญ่ยุติการยิงก่อนนะเก็บปืนใหญ่ไว้เลย เอาแล้วมาอาร์เธอร์วอลเลสลี่กับทหารม้ากาดดากูล เล่นเลยเนี่ยบนเนินเนี่ยเล่นมันเลย ทหารม้าเราวิ่งชาร์จครับตามเก็บงานไม่ให้มันเนี่ยกลับมา ในสมรภูมินี้อีก เกมเราทำดีมาก อาร์เธอร์ หลบลงเนินก่อนดีกว่า เลี้ยวเลี้ยวดึงจังหวะหน่อยดึงเชิงหน่อย โปรตุเกสระยะนายเป็นไงยิงไม่ได้เหรอเข้าป่าเข้าป่าวิ่งวิ่งวิ่ง เราจะเล่นงานเจ้ากองนี้ก่อนนะครับจากด้านหลัง มันจัดแถวรอทหารม้าเราเหรอ ยิงเลยโปรตุเกส อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหน่อยนะ มันซุ่มไงมันซุ่ม ชาร์จเลย จัดแถวไม่ทันแล้วไอ้พวกงั่ง วิ่งสิแล้วเข้า โดนจิ้มเข้าให้แล้ว กระเด็นเลยว่ะ นี่คือกองสุดท้ายของเขาแหละแล้วก็จบเกมครับเรียบร้อย GG คงจะไม่เหลือใครแล้วมั้งเนี่ย ด้านขวาเหรออ๋อมันกลับมาโอเคจบก่อนครับนี่คือศึกแรกของเกมในวันนี้ฮะอารมณ์ก็จะประมาณนี้เลย <laughs> เราเสียคนไปแค่23คนเองอ่ะข้าศึกมันพ่ายแพ้
As an alternative to a straightforward occupation,
มันเป็นกองทหารที่เฝ้าหมู่บ้านไง มันก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นักนะครับ
upon capture of a settlement, there is also an option to loot it as well.
ได้มาด้วยได้ของ quest มาเนี่ยครับ Capture Success ละ
Doing so will add a lump sum to
ของ quest เรารู้สึกว่าได้อะไรนะ King เยอรมันนี่ไงทหารใหม่
Troops can be stationed inside a city to provide defense in the event of an attack.
ครับ จุดนี้ เป็น ทหารที่คล้ายๆกับพวก
Whilst there,
footmen ของเราเนี่ยแหละ
they also act as a deterrent for any rebellious tendencies among the population.
light foot อะแต่รู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยจะมีอัตราโหลดกระสุนที่ไวกว่า light foot ของเรานะครับอ่ะก็ได้มาเป็นของรางวัลจากการทำภารกิจนะครับผมเดี๋ยวเรา end turn ก่อนละกันรอบนี้น่าจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วมั้งเนี่ยจบ turn ครับ โปรตุเกสเข้าลิสบอนฝรั่งเศสเอ้ยเริ่มส่งคนมาตอบโต้แล้วเหรอ ยังไงเอ้ยมันเริ่มรวมทัพแล้วว่ะคุณผู้ชมครับนั่นไง เฮ้ย เอาว่ะ เริ่มมีการตอบโต้แล้ว นี่แหละเขาเรียกว่าสงคราม ต้องอย่างนี้ ทางสเปนเองก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวนิดหน่อย แต่ไม่ใช่อ๋อโอเคเรามี
Supply ports, military supply ports, and military supply complexes.
quest ใหม่มา ให้เราสร้าง college นะครับ สร้างเพื่อวิจัยสินะ หาพื้นที่สร้างก่อนสร้างตรงจุดไหนดีล่ะ มีพื้นที่ให้สร้างไหม แบบพื้นที่ว่างๆอะไรเงี้ย แถวนี้ไม่ค่อยมีเลย ท่าเรือเรา dry dock dry dock นี่มันจะเป็นพวกเกี่ยว
This panel gives information about how a building's effects.
กับเรือรบเลยเนี่ย เดี๋ยวขอสร้าง quest ก่อนแล้วกัน พื้นที่ quest college มันไม่มีดิ
Fresh troops from mainland Britain can only be recruited following the construction of supply.
จุดนี้ เป็นท่าเรือ ทางการทหารนะ ครับ ได้เรื่องของการค้านิดหน่อยด้วย เอ้ย เราต้อง up แล้วเนี่ย จุดเนี้ย1,500ได้ทหารใหม่ๆมาใช้นะครับ ทหารจากอังกฤษเราไง ในเมืองนี้มันทหารแบบยังไม่ค่อยหวือหวานักนะครับ ต้องลอง up ดู โอเค อันนี้หมู่บ้านเราก็ up ไปครับ เอาพวกเรื่องของ resource ใช่ไหม มันเพิ่ม resource ป่าวะ โอ้ใช่ครับเนี่ยเพิ่มเงินด้วย เอาละ ทัพข้าศึกมาหาเราขนาดนี้ เราจะไม่ออกไปหา
You have just selected.
เขาได้เยี่ยงไร ก็ต้องไปเลยครับ มันถอยไหมน่ะ มันไม่ถอยแต่เราสามารถ auto ในศึกนี้ได้ครับ ลอง auto แล้วกัน โอ้โห ก็เสียหนักทั้งคู่เลยเนี่ย200กว่าๆเนี่ย เราตามตีต่อได้ ให้มันจบไปข้างหนึ่งครับ เฮ้ย auto แล้วเสียหนักเลยเนี่ย ทั้งที่เรามีทหารที่ค่อนข้างจะเหนือกว่าเขาอะแต่เราเสียหนักเหรอ บ้าบอมากเลยอะ อย่างว่าเราเล่นระดับความ ยากที่
Yes, my lord.
very hard ไง มันก็จะมีผลเกี่ยวเนื่องด้วยหรอมั้ง
Secrecy is assured. Keeping vigil.
ไอเมืองนี้ข้าศึกมันเข้ามาแล้วอะ งั้นทัพนี้เราต้องยกเลิกการเดินทัพแล้วว่ะ แล้วก็ไปปักหลักตรงจุดอื่นแทนน่ะ ปักหลักที่ไหนดีวะ ลงใต้ไหม ลงใต้ไปรวมทัพก่อนแล้วกัน อ้อมๆยาวๆเลยครับ เราจะไปเอาทัพจากที่ยิบลอต้าก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นมาใหม่นะ จะได้มีทัพไปใหญ่สู้ ระหว่างนี้โปรตุเกสคงจะต้องพึ่งตัวเองไปก่อนแล้วแหละ ตัวใครตัวมันก่อนแค่นี้ อ่ะส่งทัพขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวเข้ารีบๆเดินเว้ย ชักช้าลีลางจริงเลย เราจะได้ไปรบต่อนะครับ นี่ไงมาแล้ว มันเผาแน่ๆเลยสภาพนี้ไม่เผาครับ แต่ส่งทหารเข้ามาในป่า มาซุ่ม ฝรั่งเศสนี่มันสายซุ่มจริงๆเลยเนี่ย ไม่รู้จะซุ่มทำแห้วอะไรนักหนา ซึ่งหน้าเลยดีกว่าใจลูกผู้ชาย
There has been an eruption of
จุดนี้เดินทัพลงใต้ต่อเนื่องนะ เฮ้ย เดินอ้อมไม่เอาไม่เอาอ้อม จะเดินอ้อมเฉยเลย โอเค อาร์เธอร์ วอลเลสลี่ นี่ในเขตพื้นที่ตัวเอง มันรีคนไวอยู่ประมาณนึง แต่ไวไม่พอใจครับ จริงๆผมจะไปที่พอร์โต้แล้วเนี่ย แต่เห็นทัพมันมาเมื่อกี้เราต้องถอยกลับก่อนนะครับ การวิจัยเราเป็นไงบ้าง เอาเป็นวิจัยเกี่ยวกับการทหารน่าจะโอเคนะ Partisan Market นะครับ Spy agent เรานี่ไม่เจอใครให้ทำการบ่อนทำลาย sabot เลยว่ะ เหงาเลย จุดนี้มันเอ้ยเนี่ยทัพใหญ่เนี่ยอยากเจอว่ะทัพเนี้ย มันถอยไปเข้าเผาหมู่บ้านผมเว้ย ไอ้บ้าฝรั่งเศสสารเลวจริงๆเลวมาก เนี่ยมันเผาอะครับ
Allegiance of the population to Napoleon's forces or the British efforts to
ต้อง ซ่อมเลยงานนี้ เสียตังค์ซ่อม ดีนะเกมนี้ราคาซ่อมถูกเราอัพนี่ดีกว่าเรื่องของ town hall หลักบ้านเรานะครับ จุดนี้เราจะต้องทำอะไรบางอย่างกับทัพโอ้ยนี่มันทหารประจำการเลยนี่หว่าเนี่ยโอ้ <laughs> ต้องเอาอ่ะ โอ้ศึกนี้ผมไม่อยากกด auto เลยว่ะมันกด auto แล้วเสียหนักอ่ะไม่เสี่ยงกดดีกว่าเราต้องสู้เองครับลุยบรรยากาศมีฝนตกเล็กน้อยด้วยชิลไปอีกแบบครับ ก็ในศึกนี้เนี่ยเราจะรบกันเอาปืนใหญ่เหมือนเดิมตั้งเนินตรงกลางไว้เลย แล้วก็รอคำสั่งก่อนอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวขอเอาทหารพวก footmen เนี่ยไปจัดแถวก่อน จัดแนวหน้าไว้ เดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนตามรูปเกมอีกทีหนึ่งนะ ทหารม้าเอาไว้แนวซ้ายหลังก่อนดีกว่าแล้วก็พวกฟุตเนี่ยเราจะเอาไว้ทางกลับขวาเลย เอาละเราพร้อมแล้วเดินเกม ทหารทุกคนเดินขึ้นแนวหน้า ออกจากรัศมีปืนใหญ่ก่อน เข้าจังหวะปะทะ วิ่งเลย ข้าศึกมันมีปืนใหญ่ด้วยไงประเด็น อ่ะดากุลเรามีงานทำแล้ว โอเคต้องเดินฝ่าปืนใหญ่ไปเนี่ยทหารเรา วิ่งเลยเพื่อน ทหารม้าไวๆกองปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่อัดใส่กองปืนใหญ่ฝ่ายเขาเลยแล้วกัน เพื่อให้มันเนี่ยไม่มีอำนาจในการยิง ยิงอัดไปเลยมาแล้ว ต้องมีโดนบ้างนะ อุ้ย โดนบ้างไหมเนี่ยไม่โดนเลยครับอยู่ครบ4กระบอกเลยบ้าแล้ว น่ากลัว ทหารม้า มาเลย กองทหารราบเราเดิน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 ให้ไวเลยงานนี้ ฝรั่งเศสทหารประจำการมันจะดูแบบว่าเคร่งขรึมหน่อยนะ มาละ ยกพลมาสู้กับเราทีหนึ่งนะ กองอังกฤษ เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถว เตรียมตัวยิงปะทะ ไอแนวขวาจะยิงเสร็จก่อนคอยดูนะ แนวซ้ายไม่เสร็จหรอก หันหน้าเข้าแนวรบ ฟุตแมนยิงเคลียร์แนวขวาไปก่อนเลย สวย เดินมาหน้ากระดานก็ตายหน้ากระดานนะครับงานนี้ ให้มันรู้ดำรู้แดงเลยว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน นี่คือแนวรบฝรั่งเศสนะฮะ อ๋อปืนใหญ่ยัดหน้าหน่อยดิ ให้มันกลัวเราไปเลยให้มันแหยงเรา กองทหารข้าผ่านศึกมาแล้วเขาบอกให้ แค่นี้ไม่ใช่เรื่องยากทหารม้ากำจัดปืนใหญ่มันเลย โง่เป็นไงล่ะ <laughs> ผมบอกแล้วว่าไอ้ทาง light foot เนี่ยมันจะจบก่อน ไอ้ทางทหาร light infantry เนี่ยไม่ค่อยจบหรอกจบยากจบยาก เสีย light foot จัดแนว เปิดกราบใหม่ยิงมันเลย ทหารมาเราเข้าชาร์จแล้วครับ
Sir, our general is under attack.
ไม่ต้องแจ้งเตือนข้ารู้ มันเสี่ยงภัย แต่ถ้าเราไม่กล้าหาญให้คนของเราเห็นเนี่ย คนของเราก็จะไม่สู้นะ ลุย ประจันบานชาร์จต่อเนื่อง เคลียร์ทหารมันเลย ดากุลเคลียร์ปืนใหญ่ อาร์เธอร์วอลเลสลีย์ของหน้าน่ะ เรียบร้อยครับเกมนี้ GG ฮะจบ ไล่ล่าไล่ล่า กองทหารราบทุกคนหยุดยิงนะ ให้ทหารม้าเคลียร์ไปก่อน ปืนใหญ่หยุดยิงก่อนใจเย็น โอเคมาช่วยกัน เคลียร์ฝรั่งเศสหน่อย อุ้ยกระเด็น <laughs> ปืนใหญ่ยิงเข้าเผาขนนี้กระเด็นเลยเนี่ย งงหมดแล้วใครเป็นใครเนี่ยเสื้อผ้า โอเคเข้าไว้เขาทำไว้ อ่ะกองทหารราบเดินตามหน่อย แล้วก็จบเกมครับโอเค GG ครับผมรอบนี้ โอ้โหดูน่ากลัวขึ้นเยอะ <laughs> ยอมรับเลยว่าน่ากลัวขึ้นเยอะ อ่ะเราเสียทหารไป132นะครับก็เป็นตัวเลขที่พอรับได้ แล้วก็ไปยึดที่พอโต้ต่อเลยแล้วกัน ยึดพอโต้เราบีบให้เขายอมแพ้ได้เลยครับมันไม่มีทหารประจำการไงมีแค่ทหารชาวบ้านยอมแพ้ซะ ไม่มีฟังก์ชันปลดปล่อยนะครับเราก็ยึดเมืองตาม step ของเราไปแล้วกันแล้วก็ซ่อมให้ด้วย จุดนี้ โอเคน่าจะเคลียร์ขึ้นเยอะ แล้วล่ะมั้ง เฮ้ยผมว่าผมโยกเจ้ากองนี้เนี่ยขึ้นไปเสริมกับอาร์เธอร์ดีกว่า ต้องเสริมกันไปไม่เสริมไม่ได้แล้วก็ end turn ไปครับ สเปนเริ่มได้พื้นที่คืนเยอะแล้วคุณผู้ชมเห็นเปล่า นั่นน่ะเหลืองๆในแผนที่ <laughs> ข่าวดีข่าวดี
A gorilla
เยี่ยม เยี่ยม
is a new type of agent.
เอาละเดินทัพต่อเนื่องไปยาวๆไอ้ทัพจุดนี้เหลือแค่นี้ยึดเมืองไม่ได้มั้ง ทัพอาร์เธอร์เพื่อความปลอดภัยกลับมาเคลียร์ก่อนได้
It is possible to swap.
ระยะมันเดินถึงพอดี แล้วก็จงตายซะ เรียบร้อยทหารเรายศขึ้นเยอะเลยครับ ยิ่งปืนใหญ่ยศเยอะก็ยิ่งดี มันอุ่นใจผมไง มันยิ่งยิงแม่นยำขึ้นนะครับ ที่เมืองเราจุดนี้สร้างทหาร โอเค turn นี้ก็คงจะประมาณนี้แหละ เรายังขยับอะไรได้ไม่ค่อยเยอะครับ
Your service.
รอดูไปเรื่อยก่อนแล้วกัน
Unseen,
ภารกิจใหม่มาแล้ว ให้เรามาที่สลามันก้าครับ จุดนี้ โอ้โห เดี๋ยวเอา spy ไปทำ ภารกิจเลยแล้วกันนะ
Clicking on the
Investigating target.
ภารกิจ mission สำเร็จด้วยครับ แจ๋ว โอเค มาต่อตรงไหนดีเนี่ย ไม่มีที่ให้ต่อเลยครับ ต่อตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราจะไป sabot ไหมนะ มีทหารไหม นิด หน่อย
Shadowing the target.
sabotage เยี่ยม แทรกซึมเร็วแทรกซึม ก่อวินาศกรรมนะครับ โอเค turn นี้เราเดินครบแล้วครับ end turn เลยดีกว่า รอดูรูปเกมต่อไป
A trade post.
โอเคถึงรอบของเราแล้ว รอบเราตรงจุดนี้ ทหารอังกฤษ ข้ารู้ว่าพวกท่านเหนื่อยนะ แต่ท่านต้องเดินทัพต่ออีกแล้วอ่ะ เราจะไปเชื่อมแผ่นดินกันอ่ะ ก็คือยึดที่คาซิเลสนี่แหละ ไปเลย สั่ง2กองทัพไปบวกไปบู๊เลยครับ เดินเกมประมาณนี้พอแล้ว ทางใต้ไม่มีอะไรให้เดินเลยครับ เนี่ย เราเดินบากได้แค่นี้ แล้วก็ end turn ต่อเลย
By choosing the right mix of
มา turn เราแล้วครับ ไปต่อ โจมตี เดินหลาย turn หน่อยนะ แต่มั่นใจว่าเรายึดได้แน่นอนอะ ทางจุดนี้มีทหารมันออกมาว่ะ ส่งกองทัพไปปราบดีกว่า อย่ามาแหยบในแผ่นดินของข้า ตายซะ มากองเดียวฮะเนี่ย
Is ours.
แล้วก็ท่าเรือเรานี่สร้างเรือเพิ่มหน่อยไหมล่ะ แต่เราไม่เน้นรบทางเรือนี่หว่าเราก็เน้นรบทางบกไป
Planning your construction
สร้างทหารบกดีกว่า อีกหนึ่ง turn ครับ จะได้มีอะไรใหม่ๆด้วย โอเค turn นี้เราก็ end turn ไปครับ turn หน้าได้เข้าสู่เมืองแน่นอน ข้างบนเริ่มส่งอะไรแหม่งๆมาแล้วเนี่ย ในจุดนี้มันเริ่มมีการรวมทัพปะวะ <laughs> เผาอีกแล้วเหรอ ดอดจังเลยวะเนี่ยไอ้พวกนี้สร้างความรำคาญเหรอวะ
Orders, Your Majesty.
เราปิดล้อมไว้ก่อนนะ
Siege them!
เข้ากองเดียวไม่ไหวหรอก ดูจากสภาพแล้ว
Yes. Not possible, sir.
ตรึงพื้นที่ บีบยอมแพ้ได้ไหมเนี่ยยอมแพ้ได้ครับ แต่ยอมแพ้มันก็ทหารประจำการหนีไปเราสู้ให้จบดีกว่า
Virtue and valor
โอเค เรียบร้อยนี่ไงเรามีฟังก์ชันปลดปล่อยมาครับเราขอปลดปล่อยแล้วกันนะ ตามจรรยาบรรณที่ควรทำนะครับได้ทหารมาเพิ่มด้วย ได้ทหารมา ปลดแม่ทัพออกดีกว่าเหลือแค่ทหารแล้วก็ทหารเนี่ยเข้ารวมกับพวกทหารประจำการเก่าเรานะครับ ได้มาละ ได้พื้นที่มาต่อไปไปที่บาดาจอสนะครับเพื่อผนวกแผ่นดิน จุดนี้สร้างทหารรอไว้ดีกว่าเนี่ย ปลดล็อกทหารม้าบางส่วนมาแล้วด้วยปืนใหญ่ด้วย เอาเป็น light foot 3กองเลยดีกว่า ที่พอโต้นี่จะมีปัญหาไหมเนี่ย เผื่อมีปัญหาครับเราสร้างทหารสักหนึ่งกองประจำการเอาไว้ไง โอเคตังหมดแล้วเดี๋ยวยึดที่บาราโจสได้ก็น่าจะพอแล้วมั้งสำหรับ part นี้ เฮ้ยเรามีเอเย่นนี่มาจุดนี้ แทรกซึม เราก่อกวนไปเลย harass army โอ้ภารกิจ fail ครับโดนตรวจสอบปะโถเอ้ย ไม่นะจุดนี้ทำอะไรดีล่ะ sabot ต่อปะล่ะ วางระเบิดเลยวาง <laughs> ภารกิจเสร็จด้วยแจ๋ว <laughs> เรียกได้ว่า ก่อกวนถึงขีดสุดนะครับเพื่อไม่ให้มันเนี่ยมีทหารมาโจมตีเมืองสเปนไง ต้องก่อกวนไว้ แล้วก็จุดนี้ของเราครับเดินทัพต่ออาร์เธอร์วอลเลสลีย์ โอ้ยโอ้โหมีทัพใหญ่ ทัพใหญ่ ทัพใหญ่อยู่งั้นเหรอ ว้าวน่ารบเองมากแต่ทหารเรายศเยอะเลยครับเราสามารถกด auto แล้วชนะได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองแป๊บหนึ่ง ต้องปิดฉากปิดฉาก โอเคเราตึงพื้นที่แล้วก็สู้รบเองเลยไม่ auto ครับมาแล้ว เรากด auto ก็มีโอกาสชนะแล้วไงทหารเรามีประสบการณ์สูงครับแต่เราอยากรบเองเพราะว่าเราบ้าสงครามมันเอง มาสู้ตรงแนวนี้ดีกว่าเนี่ยเปิดดีแนวมันเปิดมากปืนใหญ่ทรงพลังเตรียมตัววางยิงเลยครับ ทหารเราเดี๋ยวเอาไว้ช่วงกาบขวาก็แล้วกัน พวกฟุตของเราเนี่ยซ้ายครับร่วมกับทหารม้า start battle กองปืนใหญ่ยิงอัดใส่มันเลย
Five-pounder howitzers ready, sir.
ทัพเสริมเรามาแล้ว General Staff ยิงอัดได้ไหม แจมสะเทือน นี่ครับจุดนี้ อู้แตกอากาศด้วย สั่นน่ะจุดนี้มีคนเจ็บเลยอะ ลุกขึ้นมา ถ้ายังไม่ตายก็ลุกขึ้นมา มาเจอความตายที่แท้จริงเนี่ยมา มันวิ่งมาหาเราครับตรงนี้ เฮ้ยไม่กลัวตายจริงเหรอไอ้บ้า นี่อย่าปืนใหญ่ยิงเป็นแนวผ่านไปเลย Footmen ออกไปต้อนรับพวกเขาสิ Footmen อีกแล้วแม่ติดเรียก Footmen อีกแล้วเนี่ย นี่ครับนี่ อุ้ยอุ้ย <laughs> ไอ้ผู้กองที่นำมานี่คิดอะไรอยู่เนี่ย ตายเลยครับหมดอย่างนี้หมดแน่นอนอ่ะ ไม่เหลือรอดหรอก เอาต่อไปปืนใหญ่เรายิงเข้ากองทหารหมู่บ้านมันเลย ส่งทหารประจำการทั้งหมดนี้ไปแนวรบด้านขวาเพื่อรับทหารประจำการของฝรั่งเศส วิ่งเลยพี่ แนวซ้ายเรา แนวซ้ายส่งทหาร light foot เราไปสู้ ทหารม้าเตรียมบทขยี้นะ มาเลยครับ มันถึงก่อนแล้วหรือเปล่าเนี่ยมันวิ่งอยู่นี่มาโอเควิ่งอยู่ จัดแถวจัดแถวจัดแถว ระยะนี้ รอคำสั่งยิงก่อนนะ รอสักครู่ เอาให้เข้าระยะ ระยะได้พร้อมยิง สวย ด้านกาบนี่เป็นไงบ้างเนี่ย จัดแถวแนวยิงแล้วเหมือนกัน ตายดิกองประจำการด้วย กระเด็นเอื้อกอักเอื้อกอักแหละ มันจะอ้อมเราหรือเปล่าเนี่ยจัดแถวตามแนวรบมันไป ทหารม้าวิ่งหน้าวิ่ง แก๊งปืนใหญ่เราทรงพลานุภาพตรงกลางปะทะ ปืนใหญ่แต่อากาศกาบขวาอัดมันเลยทหารม้า ชาร์จ โอเค ไลฟ์ฟุตเราจัดกาบใหม่ขึ้นมา ทหารม้าไล่ขยี้จากกาบข้าง นั่นแหละ เยี่ยมมากทำได้ดีมาก ชาร์จอัดเข้าไป โอเคไล่ฟุตเราไล่ฟุตไล่ฟุตเปิดแนวรบใหม่ขึ้นมา อังกฤษ โดนห้อมล้อมแล้ว จัดแนวรบถอยมาข้างหลังก่อนเปิดแนวรบใหม่ขึ้นมาเลยเร็วๆเข้า ทัพเสริมเรามาแล้วครับทัพเสริมเราจุดนี้ทหารม้า วิ่งชาร์จอัดเลย โอเคทหารม้าของอาร์เธอร์ถอยก่อนแล้วกันนะครับ ขึ้นเนินไปยาวๆ Light Foot แนวเนี้ยหลังถอยหลังหลังแตกหลังแตกหลังแตกถอยเลยครับ ค่อนข้างจะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าสเกลสงครามมันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ตรงกลางล่ะวิ่งวุ่นเลยนี่มา Light Foot เดินหน้าอัดเข้าไปเต็มอัตราศึกทหารม้าชาร์จเข้าทหารประจำการฝรั่งเศสแล้ว สุดยอด ทำได้ดี รอจังหวะวิ่งถอยหลังกลับมาก่อนเร็วเข้าเข้าแนวรบอังกฤษหลัก ทหารม้าอาเธอร์ ตะลุมบอลในเมืองหลักมันเลยแก๊งปืนใหญ่น่ะ Light Foot เดินไล่ยิงไป อังกฤษกองประจำการเดินหน้า เต็มตัวขยี้ข้าศึกให้ราบคาบ เผด็จศึกเลยครับงานนี้ กองปืนใหญ่หยุดยิงก่อนนะ โอกาสโดนเพื่อนเริ่มมีเยอะแล้วครับ ฝรั่งเศสตั้งที่มั่นเป็นแนวสี่เหลี่ยมปักหลักสู้เหรอว้ายิงสู้เราเหมือนกันไว้งานนี้ Light Foot เราขยี้มันเลย ขยี้ กองประจำการเราเป็นไงบ้างเนี่ยแนวรบได้แล้วใช่ไหมวาดแนวดีแล้ว เดินหน้าหน่อยก็ได้ วิ่งไปวิ่งไป เดินหน้ามา ล้อมเลยยิง สวย ขาวๆของฝรั่งเศสเริ่มขึ้นเยอะแล้วครับงานนี้
Glorious victory, sir,
จะ แพ้แล้วเนี่ย
is soon to be yours.
กองโปรตุเกสสโตกกระสุนนานแล้วกัน เอาละไลฟุต เข้าที่ทหารม้ากวาดล้างเลยที่เหลือ จัดการเลยครับเข้าชาร์จซ้ายและขวาเผด็จศึกซะ ตึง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  จัดแถวใหม่ขึ้นมา ทหารม้าอาเธอร์วอลเลสลี่ถึงช้าหน่อยนะทหารม้าของวิลเลียมถึงก่อนว่ะ วิลเลียมชาร์จบ้าคลั่งแล้ว โอเคจบเกมครับเรียบร้อย GG ฮะแล้วศึกนี้อังกฤษก็เป็นฝ่ายชนะได้ เยี่ยม ไม่เหลือใครแล้วคุณผู้ชม ไม่เห็นแล้วนะจบเกม
Undaunted,
เราเสียคนไปแค่100เองนะครับอ่ะแล้วก็ปลดปล่อยสเปนต่อครับตามธรรมเนียม เอาทหารที่ได้มาไปใช้ปลดแม่ทัพออกแม่ทัพมันกินภาษี
Your humble servant.
<laughs> มีเยอะภาษีก็กินเยอะ ไม่อยากได้เท่าไหร่นักนะโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็ไว้กันเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเข้ามาต่อกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะฮะถ้าชอบในเกมนโปเลียนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Total War นะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม